โชว์กินน่ะเขาเอาก้านใบมะละกอกับใบมะละกอมาจิ้มน้ำพริกกินอุ้ยแม่แม่ แม่ เพื่อน แม่ แม่รักทำลายมาก แม่ หนูจะให้แม่กินแม่ไปยัดทำไมตรงนั้น แม่ จบเลยมะละกอกูโอสารเลยทำไมแม่เป็นคนแบบนี้ออกมา มันอยู่ในไหนเนี่ย อยู่ในแม่ หนูก็มาทำให้ยากินนะเนี่ยโอ้โหออกมา โอ้ยมะละกอเน่าเลยอีดอก เฮ้ย แม่ว่ามะละกอยังได้รู้จิ๋มมากใบมะละกอเสียแล้วค่ะ แม่ออกมา แม่อย่าให้ลูกล้วงนะถ้าล้วงนี่คือบอกเลยนะ
หมอยไม่ตีไม่เจ็บ
แม่แต่ลุงอู่ลุงสาไปเก็บน้ำเก็บชายคลองเลยนะเนี่ยเกือบตกน้ำเลย แม่อย่าทำเป็นเล่นนี่มันโอ๊ย เพื่อนเพื่อน โอสารใบมะละกอแล้วค่ะ โอสารโอสาร พอดีกูไม่ต้องทำแล้วคลิปนี้อวสานแล้วนะคะเพื่อนๆจบค่ะ จบค่ะใบมะละกอ